สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวป้อมนะครับมีข่าว หลายๆท่านอาจจะทราบข่าวเรื่องนี้มาแล้วครับข่าวกับผู้บัญชาการนะครับไซเบอร์ แจงดราม่านะครับไล่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปเล่นกับคนอื่น ถ้าเป็นภาษาบ้านๆกับไปเล่นกองทรายที่อื่นไปอะไรประมาณนี้ จากกรณีนะครับพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในยุคตำรวจไซเบอร์นะครับได้โพสต์ข้อความชี้แจงนะครับภายหลังมีการเผยคลิปขณะคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำให้เกิดดราม่าในสังคมโซเชียล มองว่าเหตุใดจึงรีบวางสายทำไมไม่รีบสอบสวนหาข้อเท็จจริงรวมถึงเป็นการผลักภาระไปหลอกลวงผู้อื่นหรือไม่โดยระบุข้อความว่า ต้องขออภัยที่นำคลิปวิดีโอบางช่วงบางตอนใน ระหว่างสนทนากับมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลอกเป็น DHA มาลงทำให้พี่น้องในสังคมนะครับ Facebook เข้าใจว่าผลักภาระไปหลอกลวงคนอื่นหรือแม้กระทั่งอวดเบ่งในตำแหน่งผู้บัญชาการแต่อย่างใดมีเตือนมันกลับไปแต่มีคำไม่สุภาพจึงไม่ได้ลงครับ ขอเรียนว่าที่ผ่านมาตำรวจไซเบอร์ได้มีมาตรการในการป้องกันปราบปรามขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ อย่างยิ่งบัญชีม้าต้นตอของการหลอกลวงทางด้านการเงินหรือแม้แต่การร่วมกับ ทางกัมพูชาในการสืบสวนติดตามจับกุมกลุ่มคนไทยและนายทุนที่อยู่เบื้องหลังขบวนการในการก่อเหตุ ในลักษณะแบบนี้ซึ่งมักแฝงตัวอยู่กับตามแถบประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งมาตรการป้องกันในการประสานความร่วมมือกับกสทช.และผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือต่างๆในการบล็อกไม่ให้มิจฉาชีพใช้ระบบ นะครับ VOPL VOLP นะครับโทรมาจากแถบประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเข้ามาหลอกลวงคนไทย และล่าสุดบอกว่าที่ชี้แจงใน Facebook เพียงมุ่งหวังให้เพื่อนๆไม่หลงกลตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพโดยใช้อุบายในการหลอกมิจฉาชีพคืนและที่สำคัญการย้ำเตือนให้ทุกคนมีสติเท่าทันกับรูปแบบการหลอกลวงในลักษณะนี้ ท้ายนี้นะครับได้มีการขยายผลจับกลุ่มมิจฉาชีพนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุกคดีไม่ใช่แค่คดีที่โทรมาหรือคดีทางอาชญากรรมทางไซเบอร์ต่างๆนะครับทางตำรวจมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเต็มที่ในการกวาดล้างมิจฉาชีพและอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ให้หมดสิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับดราม่า นะครับดราม่าจากผู้บัญชาการไซเบอร์นะครับ ไล่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปเล่นกับคนอื่นนะครับจากที่พี่น้องหลายท่าน ได้ชมมาแล้วนะครับรอบหนึ่ง เรื่องนี้นะครับก็มีอุทาหรณ์ว่าใครก็ตามนะครับถ้าได้รับสายลักษณะอย่างนี้นะครับตั้งสตินะครับอย่าไปหลงกลง่ายๆนะครับเพราะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ